ไปต่อกันที่ละครคืนนี้ค่ะกับละครเล่ห์ร้ายเกมลวงอยากจะบอกว่าแซ่บพลิกยกสวนมากคุณเนย
โอ้โหแซ่บเลยหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าเขามีเหตุการณ์ตบกันกลางกองถ่ายค่ะระหว่างคุณทิสาวริธิสาแล้วก็เปรี้ยวทัศนียาแต่
โอ้โห
confirm ว่าไม่ใช่ชีวิตจริงนะคะคือในเรื่องเนี่ยสองคนนี้เขาเป็นดาราเบอร์ใหญ่ทั้งคู่
ค่ะ
ทีนี้มีการ cast นักแสดงละครเรื่องใหม่ที่ทั้งคู่เนี่ยต้องเล่นด้วยกันแต่ว่าใครจะเป็นนางเอกใครจะเป็นนางรองล่ะคะทีนี้
นั่นน่ะสิคะ
วุ่นวายสุดๆเลยค่ะนี่ขนาดแค่วัน fitting ยังเกิดศึกปะทะกันกลางกองถ่ายเลยค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะเขามีทีมกองทัพเสริมมาด้วยนะคะชิงชิงอยู่ทีมพิธิสาส่วนเชอเชอรินอยู่ทีมเปรี้ยวสองคนเขาจะมาสมทบตบตีแย่งบทแย่งเสื้อผ้ากันแบบแรงมากซึ่งสัปดาห์นี้นะคะจะเฉลยแล้วว่าทำไมเปรี้ยวถึงได้เกลียดพี่ทิสาขนาดนี้ต้นเหตุมาจากอะไรห้ามพลาดเลยค่ะ
เป็นคนที่แสดงออกคิดอะไรก็พูดออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่อนข้างที่จะ ดูภายนอกแล้วเป็นคนที่แบบก้าวร้าวรุนแรง แล้วก็ดูร้ายกาจอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเขามีปมอยู่ในใจอะไรเงี้ยเราคิดว่าตัวพัชนินเนี่ยเป็นคนทำให้ชีวิตเรา ตกต่ำด้วยมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างซึ่งต้องไปดูในเรื่อง ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เราเนี่ย แบบเกลียดพัชนินมากแค้นมากจนทำให้มีเรื่องราวในเรื่องเกิดขึ้นนะคะ
ห้ามพลาดกันเลยนะคะเล่ห์ร้ายเกมลวงทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์เวลา 20:00 นแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง Netflix ด้วยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ